เทปเสียงบันทึกวิทยุในปี แปดเจ็ด
เอาเลยครับนะฮะเรามาฟังข่าวต่อไปกันดีกว่าเลยนะครับนะกับข่าวที่เรากำลังติดตามมานานอยู่เลยก็คือเด็กหาคนหายไปอย่างไร้ร่องรอยเลยนะครับเมื่อล่าสุดนี้นะครับผมนะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้พบเด็กแล้วนะครับผมนะแต่อยู่ในสภาพที่เป็นศพแล้วนะครับ เมื่อหลายเดือนก่อนนี้ครับผมนะพ่อแม่เด็กหลายคนเนี่ยมาแจ้งความกับตำรวจว่าลูกชายหรือลูกสาวเขาได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเลยนะครับซึ่งเรานับได้ว่ามีเด็กชายสี่คนและเด็กหญิงอีกหนึ่งคนนะครับผมนะและเราก็ได้ทำการพบศพเด็กนี้แล้วนะครับซึ่งอยู่ในร้านเฟอร์บี้เฟอร์แบร์พิซซ่านั่นเองนะครับผมทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้ทำการสอบสวนกับเจ้าของร้านและรปภแล้วนะครับนะฮะแต่กลับว่ารปภคนนั้นเนี่ยเขากลับหายสาบสูญไปหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นแล้วครับผม ตอนนี้เรามีรายงานใหม่จากเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในสถานที่เกิดเหตุแล้วนะครับผมนะฮะตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ทำการกอบกู้ศพออกมาจากหุ่นมัสคอตในร้านพิซซ่าทั้งห้าตัวแล้วนะครับนะฮะซึ่งเราได้ดังต่อไปนี้ครับผมนะฮะศพที่เรากอบกู้สี่ตัวแรกนั้นเนี่ยเป็นเด็กครับผมนะชายสามหญิงหนึ่งนะครับผมนะฮะและอีกตัวหนึ่งครับผมนะผมเป็นวัยรุ่นอายุประมาณยี่สิบครับผมนะซึ่งเราเดาได้ว่าเขาเป็นรปภที่เคยทำงานที่นี่มาก่อนแน่นอน
คือวันทำงานวันที่ สาม ในเวลาเที่ยงคืน สาขาใหญ่ แม่คืนที่สามแล้วอุ๊ยวันนี้อากาศหนาวมากเลยใกล้จะปีใหม่แล้วโอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดมากตั้งใจทำงานดีกว่าพวกเรานะฮะแล้วใครโทรมาเนี่ยสวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหล
โอ้คุณโยชิแม่ไม่น่าเชื่อว่าคุณจะทำถึงคืนที่สามได้นะเนี่ย
อืมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำถึงได้ไงไงแต่ปวดหัวเลยบอกตามตรง
<laughs> ผมแค่มาขอช็อตสั้นๆนะครับผมขอตัวก่อนนะครับ Merry Christmas ล่วงหน้าครับผม
ไอ
อือหือไอ้ตาย
้
please จ๋ามึงจะเฮ้ยหาพ่อมึงเลย
เรื่องกูฮ่าฮ่าไฟเปล่าไฟเปล่า
หืมไอ้ต่อย please เดี๋ยวมึงเจอกูแน่นะมึงคนเขาทำงานเหนื่อยๆเหนื่อยมึงนี่ก็ลองเฮ้ยทั้งวันเลยนะมึง
นี่มาเบาหน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวเอานมฟาดหน้าทั้งคู่เลยนะคะเนี่ย
พวกแกเนี่ยนะแหมเป็นพวกขี้เกียจเอาเหลือเกินเลยนะรู้ไหมเนี่ยมันก็จะปีใหม่แล้วนะล่าเริงกันหน่อยดิมาโถเอ้ย
แล้วมึงจะรีบไปทำไมล่ะไอ้ต่าย please มันยังไม่ถึงปีใหม่ซะหน่อยใจเย็นๆสิมึง please
อุ้ยอย่าให้ถึงปีใหม่เลยเลยจังเลยนะคะเนี่ยอุ้ยคิดแล้วฟินเอ้ยเอ้ย
นี่น้องต่าย please กับน้องเป็ด please จ๋าช่วงปีใหม่นี้เนี่ยพวกเธอสองคนจะทำอะไรหรือเปล่าช่วยบอกพี่หมีสุดหล่อหน่อยนะครับเฮ้ย
เออน้องเป็ดว่าช่วงปีใหม่แล้วก็นะอุ้ยจะพูดไงดีคะอายคะอายก็แบบว่าหาผู้ชายอึบกันนะคะช่วงปีใหม่นี้โดยเฉพาะคนนั้นนะคะที่ทำงานอยู่บนโต๊ะตรงนั้นน่ะห้องนั้นนะห้องโถงใหญ่เลยนะคะคนนั้นเลยค่ะ
ฮัชิวใครพูดถึงกูวะเนี่ย
ไอ้หน้าแมวนั่นเลยน้องเป็ด please
นี่อย่าว่าคนของเขานะไอหมีคนนั้นเนี่ยนะฉันรักตายเลยนะคะจะไม่ให้ใครกินเด็ดขาดเลยค่ะฉันจะเก็บไว้กินคนเดียวนะคะเนี่ย
แหมน้องเป็ดจ๋ากินพี่ก็ได้นะครับ <laughs> แต่ว่าเกรงใจไม่เอาดีกว่านะครับว่าแต่น้องต่ายช่วงปีใหม่จะทำอะไรเหรอ
ฮะผมเหรอ อ่า เอ๊ะทำอะไรดีอ่ะอืมอ้าวไปเที่ยวบางกะปิดูสาวเล่นเกมเต้นนมโยกสะบัดไป มาฮ่าฮ่า
โอ้ยน้องต่ายพีชไปดูทำไมแค่นั้นนะโอ้ยไร้สาระ
นี่น้องตายค่ะดูพี่เต้นก็ได้นะคะเนี่ยพี่ก็นมใหญ่เหมือนกันนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะ
ไม่เอาอ่ะไม่ชอบของเทียมชอบของจริงมากกว่า
อือหือเจ๊เจ็บดังจี๊ดเลยค่ะ
ว่าแต่ไอ้หมีปีใหม่มึงอ่ะมึงจะทำอะไรเหรอฮ่าฮ่าบอกมาบอกมาเลยนะ
ใช่ใช่ใช่แหมพี่หมีค่ะช่วงปีใหม่เนี่ยไปไหนเหรอคะบอกพวกเราสองคนมาเลยนะคะ
แหมน้องต่ายพีชกับน้องเป็ดพีชอยากรู้ใช่ไหมจ๊ะอ้าวเดี๋ยวพี่บอกให้ก็ได้นะช่วงปีใหม่นี่เนี่ยพี่กะจะไปบาร์ซะหน่อยนะครับ
อะไปบาร์เหรอไปทำไมอ่ะบาร์อะไรบอกมา
แหมพี่หมีนี่เนี่ยนัสนิยมนี่ดีสุดๆเลยนะคะไปบาร์ช่วงปีใหม่เนี่ยแหมไปบาร์อะไรเหรอคะ
อ้าวแน่นอนอยู่แล้วมันต้องเป็นบาร์เกย์ อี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  อ้าวเงียบกันทำไมเหรอครับเนี่ย
คุย
อ้าวพี่ฟอกมาทำอะไรครับพี่ มาทำอะไรมาแกล้งมันเนี่ย ผมทำงานอยู่ด้วยเนี่ยเดี๋ยวตบหัวทีมเลยไม่ต้องมาเกียวซ่านะอย่าอย่าอย่า
อะไรโยชิเรามีข่าวเราจะมาบอกนะหรือนะหรือหยุดทำงานวันนี้เถอะนะหรือรีบกลับบ้านไปเถอะมันอันตรายนะหรือนะ
มันอันตรายยังไงพี่มันอันตรายก็เพราะพวกพี่ที่แหละมาแกล้งเนี่ยโอ้ยตายแล้ว
มันไม่ใช่เรื่องแบบนั้นนะหรือนะคราวนี้เป็นเรื่องอันตรายจริงๆนะหรือขอบอกไว้ก่อนเลยนะนอกจากฉันที่มาอยู่ที่นี่แล้วยังมีคนอื่นที่มาอยู่ที่นี่ด้วยนะหรือนะระวังตัวด้วยล่ะ
อ้าวนอกจากพี่ฟอกยังมีคนอื่นอีกเหรออย่าบอกนะว่าพี่หมีพี่เป็ดพี่ต่ายก็มานะแล้วเขาพวกเขาอยู่ไหนอะครับ
ใช่เลยอาริโยชิพวกเราก็มาอยู่ที่นี่กันครบทีมเลยนะหรือนะแต่ว่าพวกเราเนี่ยอยู่ในสภาพที่พังแล้วคงจะอยู่ในห้องซ่อมบำรุงกันนะซึ่งนายลองหาดูในตึกนี้ดูสิลืออาจจะมีอยู่ก็ได้นะ
น่าจะเป็นห้องนี้สินะพี่ฟอกห้อง Part and Service แต่ผมเห็นพี่หมีกับพี่เป็ดสองตัวนี้เองอะครับพี่ต่ายไปไหนอะผมไม่เห็นพี่ต่ายเลย
เมื่อกี้เรโยชิว่าไงนะ
เมื่อกี้ผมเห็นแค่พี่หมีกับพี่เป็ดเองอะครับไม่เห็นพี่ต่ายเลย ตกลงนี่พี่มาครบทีมมะเนี่ย
อ่ะแย่แล้วแย่แล้วเรโยชิเดี๋ยวอ้วขอตัวไปก่อนนะอ้วจะไปเตือนแมรี่ก่อนนะเดี๋ยวอ้วมานะเลยนะ
จะอะไรนักหนาเนี่ยโอ้ยทำงานของเราดีกว่าอ่าต้องไขเพลงเฮ้ยใครมาเฮ้ยใครอะใครอยู่ตรงนั้นอะ หน้ากากสวยดีก็ใส่ละลายทีเฮ้ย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 ใครใครเฮ้ย
อะไรโยชิหนีไปเลยเลยโยชิ เลยโยชิหนีไปแล้วซะแกหนีไปเลยเลยโยชิมันอันตรายเลยเลยโยชิแกใช่ไหม
เฮ้ยพี่ฟองนั่นใคร เดี๋ยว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 เพิ่งผมห่วงเพลงผมขอรีเพลงก่อนแป๊บนึงไม่รู้ว่ารีไปทำไมแต่ก็ต้องรีไปก่อนเจ้านายสั่งไว้ ใครวะเนี่ยพี่ต๊อกช่วยผมด้วยเร็ว
แกสินะคือรปภน่ะ มาฉันฆ่าซะดีๆ
เอาแล้วมาฆ่าผมทำไมพี่พี่ตายผมเองไงผมโยชิไงพี่เฮ้ยพี่ใจเย็นพี่พี่เป็นไรเดี๋ยวทำไมหน้าพี่หายเดี๋ยวเฮ้ย
แบบนี้สินะครับแบบนี้เองสินะครับ <laughs> คุณจำผมไม่ได้สินะครับ <laughs> ก็ผมน่ารังเกียจไง เฮ้ยลูกตายใจเย็นลูกตายใจเย็นก่อนใจเย็นอย่าเพิ่งใช้อารมณ์ตัดสินนะลูกตาย
ใช่พี่ใจเย็นก่อนนะพี่ต่ายใจเย็นนะช่วงนี้จะปีใหม่แล้วนะแน่เลยคริสต์มาสมาแล้วเนี่ยนะพี่นะใจเย็นนะพี่นะพี่ถ้าพี่ไม่ทำตัวดีๆนะพี่เดี๋ยวซานต้ามาให้ของขวัญนะจริงๆนะ
ของขวัญเหรอครับ <laughs> ของขวัญเหรอครับ <laughs> โอ้ยฉันจะขำตาย <laughs> ฉันน่ะมอบของขวัญพวกแกมามากพอแค่ไหนแล้ว ถึงเวลาที่ฉันจะมอบของขวัญให้กับความตายของพวกแกแล้วไอ้พวกรปภนรก <laughs>
เลยโยชิที่ใส่หน้ากากแล้วเลยโยชิเร็วๆเข้าโอเคผมใส่อยู่โอเคผมใส่แล้วโอเคครับพี่ฟอกผมใส่แล้วผมใส่แล้วผมใส่แล้วโอเคเฮ้ยเฮ้ยหายไปไหนพี่ฟอกหายไปไหนพี่ฟอกไปดูเลยอ่ะเอ้าพี่เป็ดเดี๋ยวเพิ่งผมขอ replay ก่อนเฮ้ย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 มันหายไปไหนเฮ้ยอยู่ตรงนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าผมใส่หน้ากากแล้วนะโอ้ย
โอ้คิดว่าใส่หน้ากากจะช่วยให้แกรอดเหรอมีปัญหาฉันหรอก
ว้า เออเออเออเดี๋ยวผมอยู่ที่ไหนเนี่ย เอ้ยที่ไหนเนี่ยมันมืดไปหมดเลยเฮ้ยพี่เป็ด เฮ้ยที่นี่ที่ไหนอ่ะแล้วผมอยู่ไหนอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเอาพี่ตายคุณทำไมมองหน้าผมอย่างนั้นอ่ะเฮ้ยนี่ผมตายแล้วเหรอเฮ้ยไม่เอาน่ะเฮ้ยเฮ้ยทำไมสถานที่มันคุ้นๆนะเฮ้ยพี่เป็ด เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราเองครับ
อ้าวเฮ้ยแล้วฉันอยู่ที่ไหนอีกเนี่ยอ้าวเฮ้ย เอ้ย
ยินดีสู่โลกของฉันนะเจ้าหนู ฉันคือหุ่นเชิด และฉันจะมาให้คำตอบกับแกว่าเกิดเหตุอะไรกันแน่ที่ร้านแห่งนี้ ตามข้ามาสิ
เฮ้ยเฮ้ยทางไหนเฮ้ย
ตามมา
ทำไมอยู่โลกแปดบิต
ตามมา
เฮ้ยนายนายเป็นใครอะนายเฮ้ย
ตามมาทางนี้สิ
ไปนี่ก่อนเฮ้ยอ้าวเฮ้ยไม่ไปทางนู้นกูไปทางนี้แล้วกันโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีใคร มีใครอยู่บ้างเฮ้ยนายเป็นไรอะเฮ้ยนายนายเป็นไงบ้างเอ้า เฮ้ย โอ้ยใครมาฮัลโหลอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย เฮ้ยตีสามเหรอเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยนี่เราสลบไปเหรอเนี่ย โอ้แย่แย่แย่เราสลบไปเลยเนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้น่ากลัวมากเลยอยู่ๆมันโลกแปดบิตได้ไงวะเนี่ยโอ้เหลือเชื่อเหลือเชื่อเฮ้ยทำได้ไงเนี่ยโอ้ยตายแล้วไอเราคิดว่าเราตายซะแล้วโอ้ยครบสามสิบสองเว้ยทำการต่อดีกว่าโอ้ยภูมิใจ <laughs> โอ้ยเลือดตายแล้วโว้ยน่ากลัวมากเลยโอ้ยกลับบ้านไปฝันร้ายแน่นอนเลยเนี่ย
ฮัลโหล โอ้ยฮัลโหล
ไอ้คนนั้นนะคนนั้นนะทำอะไรเฮ้ยคิด
น้องต่ายพลีสกับเป็ดพีซไปไหนแล้วจ๊ะเนี่ยนี่ตีห้าแล้วนะเฮ้ยหายไปไหนเนี่ยที่พี่หมีสุดหล่อได้ไงอ่ะเออน่าอายที่สุดเลยอ่ะเฮ้ยหล่อเลยนะเราชมตัวเองแป๊บ
แม่ทำงานแล้วตั้งแต่ตีห้าเลยนะครับเนี่ยว้ายตกใจ
ฮ่า
อะไรเนี่ยตายได้ไรอ่ะ
ข้าได้สืบมาแล้วว่าคนร้ายที่ขโมยบิสกิตนั้นคือ
ใครใครพี่ใครโอ้โหมีเล่นกล้องด้วย
คุณโยชินั่นแหละคุณคือคนแรกของคดีนี่
เออเฮ้ยว่าไงเนี่ย
ข้าจะสั่งให้ฟังนะว่าเจ้าคือคนร้ายยังไงเมื่อตอนเวลาตีสามเนี่ยนะเจ้าได้ทำการลุกไปห้องน้ำใช่ไหมล่ะ แล้วก็ทำการขโมยบิสกิตอย่างต่อหน้าต่อตาในห้องโถงใหญ่เลยใช่ไหมอ่ารู้นะว่าข้ามีกล้องวงจรปิดเนี่ยข้ากำลังมองมันอยู่เนี่ย
ปันโดพูดแบบนี้มีหลักฐานหรือเปล่ามีป้ามีป้าไหนโชว์ดิโชว์
ได้เลยฮะอ่าหลักฐานมานี่นี่ไง
ไอ้เหี้ยกูออกคลิปตั้งนานมึงเพิ่งเห็นกูใช่ไหมเนี่ย
อ่าฮะคุณจีจี้ผู้ขึ้นคนร้ายในคดีนี่คุณถูกจับกุมแล้ว
ไม่ อ่ะโอ้ยสัตว์กูเห็นตั้งแต่เข้ามาทำสาขาเล็กเลยหาเอ้ยเพิ่งมันนึกได้เนี่ยโอ้ยบ้าโอ้กูคิดว่าเรื่องอะไรโอ้โอ้ยตีห้าเลยเว้ยเช็คเช็คเช็คเว้ยตรงท่อระบายน้ำโอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับโอเคฮะเมื่อกี้เห็นใครยิ้มก็ไม่รู้เหมือนกันนะสงสัยจะเป็นคนมั้งเอออาจจะเป็นคนหลงทางมั้งช่างมันเถอะเออโนโนยิ้มเข้าไว้ <laughs> นะรีเพลงก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวใครอยู่นั่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีนะใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวใส่หน้ากากก่อนใครอะ ใครเอาพี่ฟอกเองสวัสดีครับทำอะไรครับพี่จะมาเกี๊ยวซ่าปะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอรีเพลงแป๊บนะอ้าวเฮ้ยพี่ตายเดี๋ยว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 นี่ก็จะมาฆ่าอย่างเดียวเลย
อะไรโยชิอะไรโยชิ อะไรโยชิไม่เกียวซาแล้ว
ไม่ฉันฆ่าซะดีๆเฮ้ย
แหมเราเป็นพวกเดียวกันเห็นไหมเห็นแล้วเป็นพวกเดียวกันมาดูบอกแล้วไม่เชื่อ ไงพี่ฟอกไม่พาพี่ตายเลยอะดีก็ดูห่างๆนะเป็นห่วงห่างๆใช่ไหมบอกมาอ้าวหกโมงเช้าแล้ว แน่ ผมนี่ยิ้มเลย โอ้โห แม่จ๋า
ไอ้เป็ดมึงอยู่ไหนไอ้เป็ดมึงอยู่ไหนเนี่ยเฮ้
มึงอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยมึงอยู่ไหนไอ้เป็ด
อ่า คนร้ายต้องอยู่แถวนี้แน่นอนเลยใครกันแน่ที่เขามากินมิสกิตนะ
เฮ้ย ไอ้เป็ดมึงกลับมานี่ก่อนมึงห้ามไอ้ตายก่อนไอ้เป็ดมึงอยู่ไหนเฮ้ยเป็ดมาให้ไอ้ตายก่อนเร็วเฮ้ยบอกมามึงจะไม่ไหวเว้ย ไอ้เป็ด
ลิซ่า ถึงเวลาแล้วสินะ ที่ฉันต้องออกโรงแล้ว